หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับพวกผมตั้มจากช่อง สาม naTTT นะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับด้านการลงทุนนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ สองพัน คริสตศักราช สองพันยี่สิบ นะครับ พูดผิด ประจำวันนี้นะครับ เซ็ตตลาดหลักทรัพย์ไทยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งถือว่าบวกนะ บวกแต่ก็บวกไม่เยอะ ซึ่งราคามันก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย ซึ่งผมรู้สึกว่าตลาดหุ้นมันอืดอ่ะ มันเล่นยาก ลงก็ลงไปเลย ถ้าไม่ลงก็ไม่ควรจะลง คือแบบมันทรงๆอ่ะ มันเดาทางยากครับ แล้วก็ไม่มีปัจจัยบวกเลย แต่ว่าวันนี้ก็มีปัจจัยบวกมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนั้นก็คือหุ้นของตัว vgi นะครับ ซึ่งมันมีข่าวมาคือว่าตัวของบริษัท Kerry Express ประเทศไทยนะครับ เขาจะเข้า ipo ในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ ซึ่งตัวของ vgi เนี่ยไปถือหุ้นอยู่ในส่วนของ vgi อยู่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพอเขา ipo ใช่ไหม สัดส่วนการถือหุ้นของ vgi ก็จะลดลงนะ เหลือประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ยังมองว่าในส่วนนี้ vgi ก็จะได้ผลประโยชน์ก็คือได้กำไรจากสัดส่วนที่ ipo แล้วก็กำไรที่เขาเต้าเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ มันจึงทำให้มันวิ่ง อ่า มันวิ่ง ทีนี้มันควรเข้าหรือเปล่า หรือยังไงต่อใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาเล่าเป็นสเต็ปไปนะ ว่าเราควรทำยังไงกับหุ้นตัวนี้ดีนะครับ อ่า เรามาดูในฝั่งของ เอ็น วี อาร์ นักลงทุนต่างชาตินะครับ จะเห็นว่ามีการเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานนะ สองแท่งเลย เนี่ยครับ สองแท่งเลย เห็นไหมครับ สองแท่งเลย เออ แล้วก็วันนี้ก็เก็บมาเยอะ อ่า ในสัดส่วนของกราฟนะครับ ก็ โอ้โห แท่งยาวมากเลย แท่งยาวมาก อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของกราฟกันดีกว่า กราฟนะครับ ในตัวฝั่งของตัว vgi นะครับ ถ้ามาดูในฝั่งของ volume นะครับ volume การซื้อขายเนี่ย เยอะมา สองสาม วันแล้วนะ อ่า ต่อมา เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ซึ่งสีเขียว เส้นสีเขียวลายตัดขึ้น มันทำให้ลายของการซื้อขายหรือว่าราคามันเพิ่มขึ้น อ่า มันเพิ่มขึ้นนะครับ มันเพิ่มขึ้น ตัวของ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ก็คือว่ามันดีดขึ้นมาจาก สี่สิบ ซึ่งจะใกล้ หกสิบ แล้ว ซึ่งมันมีโอกาสที่ เขาอาจจะตกหรือเทลงมาสูงพอสมควรนะครับ สูงพอสมควร แต่ ผมยังมองว่าเรายังสามารถเข้าทำกำไรได้ ผมยังมองอย่างนี้นะ อ่า ผมมองว่าเขาน่าจะเล่นข่าวนี้ จนกว่าราคามันจะขึ้นไปถึง สิบ บาท หรือตัวที่ Kerry เข้าซื้อขายวันนั้นน่ะ มันจะเป็นวันที่ราคามันดักหัวลง อ่ะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ ความคิดส่วนตัวผมนะ ถ้าเราเล่นตามข่าวก็จะประมาณนี้ ในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับแนวต้าน ถ้าแนวรับแนวต้านในส่วนของ เก้าสิบ วันนะครับ มันก็จะเยอะ แต่ว่าผมจะให้แค่ สามสิบ วัน เพราะว่า หุ้นตัวนี้มันเป็นหุ้น เชิงวิ่งเล่นตามข่าวไป ถ้ามีข่าวมันก็จะไปตามข่าวนะ เอา สามสิบ วันก็พอ ปึ้ง สามสิบ วันนะครับ แนวรับอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แนวรับของ vgi นะครับ แนวรับอยู่ที่ หก บาทนะครับ หก บาทนะ ซึ่งมันก็ไม่เยอะนะ ถามว่า หก บาทไม่เยอะนะ ทีนี้แนวต้านอ่ะ แนวต้านอยู่ที่ เจ็ด บาท สิบห้า สตางค์ อ่า เจ็ดบาท สิบห้า สตางค์ ทีนี้ถ้า เรา จะเข้าควรเข้าที่ราคาไหน สำหรับผมนะ ผมจะเข้าที่ราคาประมาณ แถวแถวเนี้ย แถวแถวหกบาท ห้า หกบาท ห้าสิบ อ่า หกบาทห้าสิบ ไล่ขึ้นมาถึงหกบาทเจ็ดสิบ อ่า แค่นี้นะ หกบาท อีกครั้งนะครับ หกบาทห้าสิบ ถึงหกบาท เจ็ดสิบ อยู่แถวเนี้ย ผมจะเข้า ผมจะเข้า ทีนี้ผมจะถือรอประมาณไปแถวเจ็ด แปดบาท แล้วผมจะขาย ผมจะถือไปประมาณนั้น เพราะว่าเขาน่าจะเล่นข่าวอย่างเงี้ย ไปพอสมควรจนถึงราคาประมาณ สิบ บาท อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ เพราะว่าข่าวมันน่าจะเล่นได้พอสมควรทีเดียว โอเค ถ้ามาดูในฝั่งของ พี เอ Consensus นะ vgi ปึ๊บ ผมว่าราคาเขาน่าจะยังไม่อัปเดตหรอก เพราะว่ามันมีข่าวมาวันนี้ เอ เอ Consensus นะครับ โอเค ราคาสูงสุดเขายังให้อยู่ที่ เจ็ด บาทนะ เจ็ด บาท ซึ่งราคามันก็จะทะลุแล้ว อืม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ อ่ะ ขอย้ำอีกทีนึงว่ายังไงใช่ไหมครับ ผมจะถือรอใกล้ๆวันที่ Kerry เข้า ipo หรือเล่นข่าวจนถึงใกล้ๆ สิบ บาทจะขาย ประมาณนี้นะครับ อืม แต่ถ้าผิดทางก็ขายทิ้งนะ อันนี้บอกตามตรงเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำหุ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ผมตั้มนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ